เอาอยู่ไหม เอาอยู่ก็เห็นมันลงบันทึกประจำ
ก็ได้
ไอ้ไป
หมอนัดไปเห็นก็ อืม
รับเหมาครับ
ฮะ
ก่อสร้างครับ
ก่อสร้างนะไปสร้างที่ไหน
กับ พ่อน้าครับ
นี่ด้วย เด็กโตคนโตยกเว้น คนสิบแปดยกเว้น
ครับไปก่อน
ครับครับ
ที่เหลือเขาว่า ก็ดูค่อยค่อยโทรมา
นี่ผมฝึกอบรม ไปเรียนหนังสือของเรา
เออแต่มันก็ไม่หนักอะมันก็ไม่แทนที่มันฝากให้มันเรื่องว่า
ทำร้ายผิดคนครับ
ทำร้ายผิดคน
ครับ
ทำไมถึงทำร้ายผิดคนอ่ะเราจำผิดเหรอหรือว่ายังไง
จำผิดครับ
อ๋อ
โควิด ครับนั่นอยู่ตอนแล้วที่มี ที่ไม่โจ้เนี่ย ได้ตอน อะไรที่ ไอ้ตรงแยกโรงพยาบาลสันทรายนะเพื่อนเองป่ะ
ไม่ได้ทำครับ ไม่รู้จักครับ
ฮะไม่รู้จักเหรอ
ผมจอดรอแฟนผมเลิกงานอยู่ครับ
อืม ก็
แล้วแล้วยังไงรู้จัก
ขับรถเข้ามา
ฮะ
วันนั้นมันวันนั้นไปทำอะไรเราเรา
ขับรถเข้าไปที่เกิดเหตุหรือเปล่า
ผมจอดรอแล้วเขามาทางหลังครับ
อ๋อ แล้วก็เข้ามารุมทำร้ายเลยเรามีเรื่องอะไรบาดหมางกับกับเขามาก่อนหรือเปล่าหรือยังไง
ไม่เคยมีครับ
ไม่เคยมีเลยเหรอ
ครับผม
แล้วเขามาทำร้ายเราได้ยังไงอ่ะ
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
ไปกับพ่อตีป่ะ ลองเล่าว่ามันเป็นยังไง ค่าเราเจ็บอ่ะ
อันนั้นมันได้อยู่ละ
เนาะ
แต่เดี๋ยวเนี่ยเขาจะ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเรียกค่าเสียหายเรียกอันนั้นน่ะเรียกได้อยู่แล้วซ้ำงั้นก่อน ก็ลองซ้ำกันนะ
ลองขึ้นมาด้วย
เออเออ